และตอนนี้ฉันอยากกินคุกกี้ นั่นแหละ หวังว่าทุกคนจะทำได้นะ เออ แล้วคุกกี้ต้องทำยังไงอะ ฮะง่ายนิดเดียว เดี๋ยวเธอจะได้เห็น ไม่มีอะไรเทียบได้กับคุกกี้ของย่าแล้วล่ะ ย่าตอกไข่สองฟองในชาม ใส่แป้ง นม และตอนนี้ก็ผสมทุกอย่างด้วยการตี แล้วก็แน่นอนเนยชิ้นเล็กๆด้วยล่ะ แล้วก็แบบนี้เลย น่ากินมากๆ โมใช่เลยเป็นแป้งโดที่อร่อยที่สุดในโลกแน่นอน มันจะออกมาเป็นคุกกี้ที่สวยงาม แล้วก็ปั่นมันด้วยมือของย่าทำเป็นชิ้นแบนๆยืดๆออกแบบนี้ ดีมากเลย ขยำไปเรื่อยๆนะ จากนี้ก็เอามาทำแบนๆ ตกแต่งด้วยช้อนแบบนี้เลย และตอนนี้ย่าจะเอาเพรสเซ่มาทำหู ลูกกวาดสำหรับจมูก และย่าจะทำตาจากช็อกโกแลตละ มันคือหนูน้อยน่ารัก